นี่มันเสียงลูกป้อนชัดๆเลยนี่ขอเปิดดูหน่อยนะ ตึ๊ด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 จ๊ะเอโอ้โหมีลูกป้อนจริงๆด้วยกำลังป้อนอยู่เลยโอ้โหกำลังแดงๆอยู่เลยอะเพื่อนๆอุ้ย ตัวนี้เพิ่งคลอดออกมาจากไข่เลยนี่ว่า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาสี่ Family นะครับผมวันนี้เราอยู่บ้านใครเอ่ยนี่เพื่อนๆดูวันนี้อาสี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านของคนที่เขาเลี้ยงนกหงส์หยกกันนะครับผมซึ่งเป็นการเลี้ยงนกแบบบ้านๆมากเลยนะเขามีนกหงส์หยกอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 20 คู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายทอดแล้วก็สัมผัสบรรยากาศของคนเลี้ยงนกหงส์หยกกันนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยได้ลูกดกไหมเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยขายได้ราคาดีหรือเปล่าเนาะก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านแม่งไม่อยู่เว้ยก็คือว่าผมเนี่ยนัดกับเขาไว้แล้วนะแต่ว่าเผอิญว่าเขามีธุระด่วนนะครับผมก็เลยไม่อยู่บ้านเลยเขาบอกอาสิว่าอาสิตามสบายเลยบ้านพี่เองโอ้โหนี่ ลักษณะการเลี้ยงนกแบบนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะการเลี้ยงนกที่บ้านๆนะครับผมก็ใครๆก็เลี้ยงได้นะอยู่ที่บ้านใครก็เลี้ยงได้นะเพื่อนๆนี่เลยนี่เลยนี่เลย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนกหงส์หยกในนี้กันเลยนะว่ามันมีสีอะไรบ้างก็เท่าที่ดูเนี่ยก็เป็นนกหงส์หยกที่สีพื้นๆตามตลาดนัดจตุจักรก็มีหมดเลยนะครับผมเป็นนกหงส์หยกที่ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็จากที่ดูแล้วเนี่ยมีแต่เป็นสีพื้นๆนะเพื่อนๆ สีสูงก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆดูนะกรงนี้เป็นกรงรวมนะกรงนี้เนี่ยโอ้ยมันเท่มากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> มันอาจจะดูรกรุงรังหน่อยนะแต่ว่านี่คือเราเห็นได้ว่านี่คือวิถีชีวิตของคนเลี้ยงนกนะเพื่อนๆ กรงถัดมากรงถัดมา กรงถัดมาโอ้โหคู่นี้นี่คือแบบโคตรเด็ดอะเพื่อนๆ โอ้โหคู่นี้นี่คือแบบ เฮ้ยมันสวยอะเดี๋ยวเรา ขอดูไข่หน่อยสิครับว่าเขามีไข่หรือเปล่านะเจ้าเอ๋ไม่มีนะครับผมปิด <laughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาส่องนกหงส์หยกแล้วก็ส่องไข่นกหงส์หยกนะเพื่อนๆ ต่อมาคู่นี้นะครับผมคู่นี้เนี่ยเป็นนกหงส์หยกสีเหลืองอล่ำเลยนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นสีลูดิโน่นะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดูก่อนสิว่ามีไข่เฮ้ยมีไข่แล้วมีไข่แล้ว โอ้โหสีลูดิโน่ คู่นี้มีไข่อยู่4ฟองแล้วนะครับผม เป็นไงอ่ะเพื่อนๆเขาใช้วิธีที่อาสี่บอกเลยใช่ไหมเฮ้ยเป็นไงโอ้โห เดี๋ยวเราดูกรงล่างบ้างนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราดูข้างบนเนี่ย มันคือแบบ ไม่ค่อยมีลูกป้อนให้เราดูเลยอะแต่ว่าอาสี่เดินมาถึงปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆดูฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงแหมกรงนี้นี่คือแบบเสียงลูกป้อนชัดๆเลยเพื่อนๆเพื่อนๆฟังเสียงนะฟังเสียงนะ นี่มันเสียงลูกป้อนชัดๆเลยนี่เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย นี่มันเสียงลูกป้อนชัดๆเลยนี่ ขอเปิดดูหน่อยนะ เจ๊เจ๊เจ๊ตุ๊ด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  จ๊ะเอโอ้โหมีลูกป้อนจริงๆด้วยกำลังป้อนอยู่เลยโอ้โหกำลังแดงๆอยู่เลยอะเพื่อนๆหุย ตัวนี้เพิ่งคลอดออกมาจากไข่เลยนี่ว่า มีเอเลี่ยนอยู่4 1 2 3 4 5ตัวโอ้โห ของนี้คือแบบโอ้โหทำไมมันดกงี้เนี่ยลูกหงหยกเนี่ยเฮ้ย นี่มันลูกป้อนหงหยกนี่ว่าเนี่ยขอดูหน้าตาพ่อแม่หน่อยพ่อแม่เขาเป็นสีลูติโน่นะครับไปขอปิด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  คาดว่าน่าจะเป็นสีลูติโน่ทั้งคอกนะเพราะว่าพ่อแม่เป็นลูติโน่2ตัวเลย ไหนขอดูกรงนี้หน่อย ขอดูกรงนี้หน่อย แหมเจ้าของบ้านไม่อยู่นี่เรานี่สนจริงเลยนะเฮ้ยมีไข่อยู่3ฟองไม่เป็นไรปิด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  ก็ดูมาเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยก็คือด้านนี้นะเดี๋ยว ถัดมาเฮ้ยอาซีขอบอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่ได้กักตัวอยู่บ้านหนีโควิดเนี่ยก็แหมเซ็งมากเลยนะครับโอเคไปดูนกกันต่อ เราเจอนกเลิฟเบิร์ดด้วยเพื่อนๆ โอ้โหสองตัวนี้เป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับผมสองตัวนี้เป็นนกเลิฟเบิร์ดนะเป็นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะดูสิว่าเขากัดไหมดูดิว่าเขากัดไหมเฮ้ยกัดว่ะเฮ้ยกัดมือด้วยอ่ะโหเพื่อนนกเลิฟเบิร์ดมีลูกไหมเนาะอย่าส่องดูจังเลยแต่มันอยู่สูงอ่ะ อยู่สูงอ่ะข้างล่างก็จะเป็น หงส์หยกนะครับผมลงถัดมาหงส์หยกหงส์หยกอีกแล้วเดี๋ยวคงถัดมา เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา แต่ขอดูล้างหน่อยนะว่ามีลูกไหม ขอดูหน่อยนะว่ามีไข่หรือเปล่า เลิฟเบิร์ดนี่ทำไม่ค่อยเป็นวะเฮ้ยไข่ไม่มีเลย สู้กองแก๊งไม่ได้เลยเนี่ยสองตัวนี้เนี่ย ตัวข้างบนตัวบนก็เป็นนกเลิฟเบิร์ดขอบตานะเพื่อนๆเขาอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีแฟนอยู่ในกรงเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าหนูอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า น่าจะอยู่ตัวเดียวเอ้ยถ้าอยู่ตัวนี้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วในกรงมีอะไรไหมอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะสงสัยกำลังไข่อยู่นะครับผมแต่ว่าเราไปกวนมันนะ กรงถัดมา กรงนี้เนี่ยก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะเพื่อนๆสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะสองตัวนี้ ไหนขอดูกรงหน่อยสิว่ามีลูกหรือเปล่า มีลูกไหมเนี่ยสองตัวเนี้ย โอ้โล่งโจ้ง ต่อมากรงนี้ ว้าวเฮ้ย กรงนี้มีพิรุธนะเนี่ย ถ้ามีพิรุธแบบนี้แสดงว่าต้องมีไข่แน่เลยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูใครยืนอยู่ไม่มีอะไรเลยอ่ะโล่งโอ้ย สองตัวนี้ไม่ทำงานเลยเนี่ยยิ่งเข้ามาลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูซันคอนัวกันบ้างนะครับผมแหมลองเรียกตั้งนานแล้วว่าสองตัวเนี้ยนกตัวนี้เขาเรียกว่านกแก้วซันคอนัวนะครับผมจ้าเอ๋ สองตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยจ้าเอ๋สองตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย จ้าเอ๋เขาจะกัดมือไหมเนี่ย กัดไหมลูกอย่ากัดนะ เอามือแตะไม่น่าจะกัดฮะ แต่อย่าทำตามนะเพื่อนๆเอามือแหย่ซันคอนัวเนี่ยถ้าซันคอนัวที่ไม่เชื่องเนี่ยเขาน่าจะกัดมือขาดได้นะแต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่3ตัวน้องก็น่าจะเชื่องนะครับผมดู พละกำลังของซันคอนัวนี่คือแบบ มาเลี้ยงนกเขาด้วยวิ นกเขาจะกรู นกเขาตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่านกเขาอะไรนะนกเขาใหญ่หรือเปล่านะไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้วเราไม่ใช่สายนกเขานะเขาไม่ใช่นกเรานะเขาเป็นนกเขานะ